สวัสดีวันปีใหม่ไทยค่ะนะคะ <laughs> โอเคเนาะ สิ่งที่ซ่อนภายในใจที่เขาอยากบอกกับคุณให้คุณรับรู้ สิ่งที่ซ่อนภายในใจที่เขาอยากบอกกับคุณให้คุณรับรู้วันนี้นะคะ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟังนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศี สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในไทยในต่างประเทศหรือที่ไหนก็ตามนะคะ พลังงานนี้เป็นของคุณค่ะนะคะ เป็นพลังงานของคุณ ถ้าคุณผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง สิ่งที่ซ่อนภายในใจที่เขาอยากบอกคุณให้คุณได้รับรู้ในตอนนี้ค่ะ เป็นพลังงานภาพรวมของคุณและเขาคนนั้นค่ะนะคะ เป็นพลังงานภาพรวมของเขาคนนั้นและเป็นพลังงานของคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟังนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีเลยจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอบคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามาดูใหม่ และคนที่เข้ามาดูเก่าอยู่แล้วที่คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือให้กำลังใจแม่หมอคนนี้นะคะ วันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนและดูอย่างเพลิดเพลินสำราญใจรับพลังงานดีๆรับพลังงานบวกนะ สิ่งที่ซ่อนภายในใจของเขาคนนั้นนะคะ สิ่งที่ซ่อนภายในใจที่เขาอยากบอกคุณเป็นไพ่งานขึ้นเนาะเป็นเพจเป็นเด็กถือไพ่นะแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเขามีความมุ่งมั่นขยัน แล้วก็สิ่งที่เขาจะทำเนี่ยอยากจะทำให้มันสำเร็จ เพื่อที่จะให้คนน่ะนับหน้าถือตา หรือเยินยอเขาหรือสรรเสริญเขาชื่นชมเขาในบริบทที่เขาเป็น เขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเองอะอยากที่จะพูดหรืออยากที่จะบอกถึงภายในใจที่เขาเป็นณบริบทหรือตรงนี้ เขารู้สึกว่าเขาเก็บความรู้สึกไว้เยอะมาก แล้วเขาก็ไม่อยากที่จะให้ความรู้สึกแบบนี้มันไปกระทบกับคนอื่น หรือให้คนอื่นได้รับรู้ถึงเบื้องลึกภายในใจที่เขาไม่ค่อยสบายอกไม่ค่อยสบายใจอยู่ตรงนี้ แล้วก็ในมุมมองทัศนคติของเขาบางมุมมองเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยก็ยังมีบางสิ่งหรือบางมุมที่เขาเก็บเงียบซ่อนเร้นหรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่มันรู้สึกว่าตัวเขาเองอะไม่ enjoy ไม่สนุกสนานมันก็ยังมีอีกบางมุมหนึ่งแต่บอกไว้เลยว่าตัวเขาเองอะก็ยังมีสิ่งที่มันค้นหาอยู่เยอะมากๆนะคะ เขาเป็นคนเก็บความรู้สึกค่อนข้างเก่งมาก ถึงแม้คนจะดูเหมือนเขาแบบไม่โตสักเท่าไหร่แต่เขาก็เวลามีคำพูดสาดเข้ามาหาเขา เขาก็จะรู้สึกว่าตัวเขาอะมันแข็งแกร่งมากเลยนะ ตัวเขาไม่ได้รู้สึกว่าไอ้คำพูดพวกนั้นอะมันจะมีปัญหาอุปสรรคกับเขา ซึ่งแนวโน้มหรือแนวทางที่มันเกิดขึ้นน่ะเขารู้สึกว่า เขาเป็นคนที่มีพลังงานบวกค่อนข้างเยอะ และเป็นคนที่มีพลังงานบวก mindset คำพูดและสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่ซ่อนภายในใจเขาเป็นความรู้สึกที่มันรู้สึกว่า เฮ้ย เขา รู้สึกดีนะ หรือเขารู้สึก enjoy กับสิ่งที่เจอหรือสิ่งที่เป็นอยู่ณช่วงตอนนี้ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะพูดกับใครสักคนให้เข้าใจ ในมุมที่เขาเป็น หรือสิ่งที่เขากำลังค้นหาอยู่ตรงเนี้ย เขารู้สึกว่าตัวเขาอยากที่จะบอกให้ใครได้รับรู้หรือให้ใครได้รับทราบว่าตัวเขาอะจริงๆแล้วเขาเป็นแบบนี้นะ เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครนะ แต่เขาก็จะเป็นคนที่มันเหมือนหน้านิ่งๆเองเนาะ สิ่งที่อยู่ในใจเขาอะที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือเขาถึงเขาจะไม่ได้ทักทายหรือเขาจะไม่ได้ contact กับคุณเนี่ย เขาก็รู้สึกดีกับคุณมากๆ ซึ่งสิ่งที่มันมีแบบเนี้ยเขาไม่ได้รู้สึกว่าตัว เขาเองหรือตัวคุณเองเป็นอุปสรรคกับปัญหาตรงนี้เลย เขาอยากเติบโตอยากเรียนรู้ไปข้างหน้า นะคะ เขาอยาก เติบโตอยากเรียนรู้อยากค้นหา ในสิ่งหรือมุมมองที่มันเป็นณช่วงบริบทตรงเนี้ยไปข้างหน้า ไม่ได้คิดว่าไอ้สิ่งที่เจออยู่ตรงเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ มันไม่มีอุปสรรคนะคะ แต่สิ่งที่เขาคิดอะมันมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะทำอะไรด้วยตัวเอง หรืออยากจะ มีความรักดีๆ หรืออยากจะให้คนรักของเขารู้สึกภูมิใจในตัวเขา แล้วที่เขา The Hermit นะ ที่เขาเดินนิ่งไปเนี่ย เขากับคุณเนี่ย ถ้าดูแล้วนะดูทรงแล้วจากไพ่นี่ก็คือ แหม อยู่ไกลจากกันเนาะ เขานิ่งอ่ะ เขานิ่งเฉยจนมองดูใจค่อนข้างยากมากๆเลยคนคนเนี้ย The Hermit มองดูใจยากมาก มองดู เป็นคนที่เหมือนมีความสุขุม มีความรอบคอบ มีความจริงจังกับชีวิตค่อนข้างเยอะมากๆ และเป็นคนที่พลังงานของความดีค่อนข้างเยอะ ก็อย่างที่บอกว่าเกริ่นไปว่าเขาอะจะไม่ค่อยได้พูดถึงความรู้สึกของเขาต้องการหรือไม่ต้องการหรือใครจะพูดถึงเขายังไงเขาก็ณไม่รู้โมไม่เห็น เขาจะรู้สึกปิดหูปิดตาปิดไว้หมด เขาจะพอเขาได้ยินได้ฟังหรือ safe zone เขาจะมีกำแพงของตัวเขา คือเขาจะไปอยู่ในห้องของเขาหรือจะไปอยู่ในโลกส่วนตัวของเขา ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขาจะแสดงออกถึงทางเรื่องความรักคนคนนี้จะค่อนข้างยาก ก็เหมือน The Hermit ฤาษี ที่จำศีลอยู่ในถ้ำอยู่ในป่า แทบจะไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรกับความรู้สึกที่คุณ contact หรือคุณบอก แต่ไม่ใช่ มันเป็นแค่เปลือกนอกของเขาที่เขามีเกราะไว้ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่รู้สึก เขารู้สึกค่ะ แต่เขาเพียงแค่ไม่แสดงออกให้คุณได้รับทราบว่าจริงๆแล้ว ตัวเขาเองอะรู้สึกยังไงกันแน่ เขาไม่ได้แสดงออก เขาไม่ได้ให้คุณได้รับทราบว่า แท้จริงแล้วอะเขาก็เป็นคนที่มีความรู้สึกเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกมีความรัก มีความต้องการ มีความหวังดี หรือมีความปรารถนาดีเช่นกัน ไม่ได้เขาก็จะทำแบบนี้ ถ้าใครมองก็ช่างไม่เป็นไรแม้แต่กระทั่งตัวคุณที่มองเขาผิดพลาดเหมือนกันแบบเหมือนแบบตัวคุณกับเขาเหมือนมีความห่างเหินกันทางใจกัน ยิ่งอยู่แดนไกลจากกันอยู่แล้ว ก็ยิ่งมีความห่างกัน ไม่ได้ใกล้ชิดกัน ไม่ได้สานหรือคอนแทคเข้าหากัน แล้วตอนเนี้ยมันก็เป็นมุมที่มันสะท้อนเนาะ แล้วก็เป็นมุมที่มันรู้สึกว่า เขาก็อยากที่จะพูดถึงความในใจให้คุณได้รับทราบมากๆนะคะว่าตอนนี้เขารู้สึกคิดถึงคุณมากเลยนะ เขาโหยหา เขาต้องการ ที่อยากจะพบจะเจอคุณและอยากให้คุณเข้าใจ ในสิ่งที่เขาเป็น มุมมองทัศนคติหรือสิ่งบางสิ่งหรือ mindset บาง mindset ที่มันเป็น เขารู้ถึงคุณค่าของความรัก เขารู้ถึงคุณค่าของความรู้สึกที่มันมีอยู่ตรงเนี้ย บริบทของความรัก บริบทของความรู้สึก บริสุทธิ์รู้สึกของความ มันเป็น ความรู้สึกของคนที่ จะบอกว่าเป็นความรู้สึกของคนที่ บางมุมก็มันเป็นมุมที่น่าเบื่อเนาะแต่สิ่งที่ซ่อนไว้ภายในใจของเขาน่ะ มันเป็นความคิดถึงนะ มีความเหงาอยู่ตรงนี้ค่ะ คนนี้เขามีความเหงานะ มีความเหงาแล้วก็มีความต้องการ ที่อยากจะพบอยากจะเจอใครสักคนหรือใครบางคนที่เขาต้องการ ตอนนี้เขาอยากจะบอกว่าเขาทำงานเยอะมากเลย นะคะ วันนี้เขาก็ยังทำงาน เขาก็ยังคง มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะพูดให้ได้รับทราบ ถึงแม้คุณจะไม่เข้าใจ เขาก็คุณอยู่ไกลกันแน่นอนค่ะ นะคะ อยู่ไกลกัน เขาอยู่อีกที่หนึ่งคุณอยู่อีกที่หนึ่ง ซึ่งแน่นอนค่ะเวลาที่มันจะโคจรเข้ากันหายาก เทศกาลเนี่ยแทบจะไม่ได้เจอกันหรอกนะคะ ไม่ได้เจอกัน หรือแม้กระทั่งคุยกันมันอย่างน้อยลง ความเข้าใจ ความผูกพัน ความรัก ความปรารถนาดีที่มีให้กันอะ มันรู้สึกว่าทั้งคุณกับเขาอยากที่จะเข้าหากัน หรือมีโมเมนต์แบบเนี้ยอยู่ด้วยกัน เขา รู้สึกว่าคุณน่ะ ช่วงนี้อารมณ์อะค่อนข้างที่จะเหมือนแบบแปรปรวนเนาะ แล้วก็มันก็แปรปรวนแน่นอนเพราะว่าคุณก็รู้สึกว่าอยากจะเจอเขาหรืออยากจะให้เขาเข้าใจใน part ที่คุณเป็น แต่เขาก็ไม่เข้าใจอะเพราะว่า เขาก็ทำงานของเขาเนี่ยดีไม่ดีต้องเข้ากะเข้าโอที หรือต้องรับผิดชอบตรงนี้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากเจอหรือไม่ได้อยากจอยกับคุณนะเขาอยากเจอแล้วเขาก็อยากจะจอย อยากจะแชร์ความสัมพันธ์กับคุณมากๆ แต่คุณรู้ไหมว่าที่เขาทำไม่ได้หรือเขา ไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้อะเพราะว่า จริงๆแล้วอะตัวเขา มีสิ่งที่มัน เหมือนแบบ เยอะๆอยู่ในใจเยอะมาก ไม่ว่าจะเรื่องการงานหน้าที่สภาวะแวดล้อมหรือสิ่งที่มัน ที่จูนกันอยู่ตรงเนี้ยเขารู้สึกว่าตัวเขาอะมันเหมือนยังเจอปัญหาอะไรเยอะมากที่มันเข้ามากับตัวเขาเอง เขามีความรู้สึกว่าตัวเขาจะต้องแก้ไขตรงเนี้ยโดยด่วนมากๆนะคะ แล้วคำที่เขาไม่ได้พูดอะคุณรู้ไหมว่าบางทีคำพูดของคุณอะมันก็ทำให้เขาทุกข์ใจเหมือนเช่นกัน ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณทุกข์ใจแต่ว่า เออไม่เป็นไรไม่แสดงออกดีกว่าเป็นแบบนี้ดีกว่ามันจะได้ไม่ต้องมีปัญหากันและกัน ไม้เท้าเขาก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่เขาหรือแม้กระทั่งตัวคุณเขาก็คิดถึงมากนะ เขาต้องการแหละหรืออยากจะพูดให้คุณได้รับทราบว่าตอนนี้เขามีปัญหานะทางด้านเรื่องงานหรือสิ่งที่เขาเป็นเช่นกัน ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ไม่ได้ไม่มีความรู้สึกค่ะมีความรู้สึกแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกมากด้วย นะคะค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกมากด้วยค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ไม่เป็นไรไม่อธิบายก็ได้เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ไปแล้วอะให้คุณรู้สึก ให้คุณเข้าใจแบบนี้ไปก็ดีแล้วเพราะว่า สิ่งที่เขาอยากจะพูดน่ะมันมีเยอะพอเขาเจอเหตุการณ์บางเหตุการณ์เขาก็ยังไม่อยากจะอธิบายให้ฟัง มันเป็นความทุกข์ความเศร้าเนาะ แล้วเขาก็เหมือนตัวเขาเองอะแบกรับปัญหาของตัวเองไว้เยอะมากโดยที่เขาไม่ได้อธิบายหรือไม่ได้พูดให้คุณได้รับทราบฟัง ฉะนั้นแน่นอนค่ะพอเขารู้ว่าตัวเขาจะต้องทำยังไงมีมุมไหนยังไงกับตัวเองเขาก็รู้สึกว่า เอ๊ะถ้าจะทำแบบเนี้ยมันก็คง ไม่ดีมากแน่ๆเลยมันจะต้องมีอะไรที่มัน แบบกระโดดก้าวขึ้นไปในเลเวลที่เขาเป็น ดีมากกว่านี้ แน่นอนค่ะในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ตรงเนี้ย มันก็มีหลายมุมหลายเวอร์ชันหลายทัศนคติหรือหลายมุมมอง ที่ คนบางคนหรือมุมบางมุมยังไม่เคยได้สะท้อนหรือ มี plan เข้าหากันอะไรอย่างเงี้ย เขาคิดว่าความนิ่งอะมันคือโจทย์ที่ดีที่สุดสำหรับเขา ถึงอธิบายไปคุณก็ไม่เข้าใจเขา คุณก็เลือกที่จะเข้าใจเขาผิด ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดถึงคุณ เขาว่าคิดถึงคุณมากนะ เขาก็ยังคงมองหาหรือต้องการที่จะมาเหมือนคนอื่น คู่รักบางคู่รักบางคนเช่นกัน แต่จะให้ทำยังไงล่ะ ทุกอย่างมันบีบรัดตัวเขาไว้หมดอะ ซ่อนความขมขื่นไว้ในใจ ซ่อนความผิดหวังไว้ในใจ ถึงแม้จะพูดอยากจะพูดออกมา ความเข้าใจผิดกับคนรอบข้างมันก็มี เหมือนเขาไม่ได้สนใจคนอื่นเลย แต่จริงๆเขาสนใจมาก ไพ่งานขึ้นธาตุไฟใจร้อนค่ะ ใจร้อนกันทั้งคู่ค่ะ เมษสิงห์ธนูคือความใจร้อนกันทั้งคู่ ถ้าพูดอะไรนิดอะไรหน่อยตอนนี้มันจะเหมือนแบบมันมีแรงปะทะเข้าหากันอยู่ตลอด เขาก็เลือกที่จะนิ่งค่ะ ครองสติเขาไว้ค่ะ เลือกที่จะนิ่งแล้วก็ดูใจแล้วก็มองใจตัวเองไว้ เพราะว่าเขารู้สึกว่าถ้าเขาเลือกที่จะนิ่งได้ทุกอย่างมันก็จบ และเพราะฉะนั้นถ้ากับคุณนะเขาไม่ได้ที่จะมีเอฟเฟกต์หรือจะรู้สึกว่าเขาจะต้องตอบโต้อากัปกิริยาของคุณ เขาก็เลยรู้สึกว่าตัวเขาจะต้องเป็นแบบนี้ดีกว่านะ ถ้าจะให้เลือกทำอะไรไม่ดีหรือพูดไม่ดีกับคุณ เพราะคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขา แล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะต้องมีปัญหาอะไรกับเขาเลย เขารู้สึกมาตลอดว่าถ้าอะไรที่มันใช่หรืออะไรที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นอะมันก็ควรจะดีกว่านี้ เพราะเขารู้มาตลอดว่าตัวเขาเองอะบทบาทและหน้าที่หรือศักยภาพของเขาอะ มันโอเคมากๆ มันพร้อมมากๆ มันสามารถเรียนรู้แล้วมันก็สามารถที่จะเข้าใจใน part หรือในบทบาทที่เป็น อย่างแน่วแน่ สิ่งที่มีอยู่ตรงนี้ หรือสิ่งที่มันกำลังที่จะค่อยๆเข้ามาเติมเต็มทางด้านเรื่องความรักระหว่างตัวคุณกับตัวเขาอะ มันคือ part ของความเข้าใจหรือบทบาทที่มันมาเติมเต็มถึงกันและกัน ความเข้าใจกิมมิคผสมผสานทางด้านความรู้สึกระหว่างตัวคุณกับตัวเขา มันเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น มันดีกันมากยิ่งขึ้น หรือมันมีความสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นแน่นอนค่ะใน part ที่มันเป็นอยู่ตรงเนี้ยเขารู้สึกว่าถ้านิ่งอะทุกอย่างก็จะได้รับชัยชนะ เขาไม่ได้ถือสากับคำพูดของคุณ หรือ ไม่ได้รู้สึกว่าคำพูดของคุณอะมันมีอิทธิพลหรือทำให้เขารู้สึกว่า ด้อยค่าลง แต่เขาให้ความสำคัญกับคำพูดโดยที่เขานิ่งมากกว่า เขานิ่ง ไม่ปะทะไม่เป็นไร ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาไว้ก่อน ถึงแม้คุณจะพูดยังไงกับเขา จริงๆอะที่คุณพูดไปหรือคุณกระทำหรือคุณจะแบบอันนี้กับไปก็คือก็เพราะความรักอยากที่จะกระตุ้นให้เขารู้สึกว่า เขาต้องแสดงออกมากนะ หรือเขาจะต้องมีคอนแทคอะไรมากกว่านี้นะ ไม่ใช่อยู่เฉยๆนิ่งๆไปเลย การอยู่เฉยๆนิ่งๆไปเลยไม่ได้หมายความว่าเขาจะรู้สึก อะไร หรือมองเห็นอะไร ได้มากยิ่งขึ้น นะคะ เขาอยากให้ ตัวคุณนะคิดเยอะๆ เวลาจะพูดอะไรออกมาคำพูดมันเป็นนายคน นะคะ คุณไม่ได้สนใจว่าคุณจะพูดอะไรหรอก เพราะคุณก็รู้สึกว่าคุณคิดยังไงคุณก็อยากจะพูดอย่างนั้น ตอนนี้ความรู้สึกของคุณมันเหมือนมันดิ่งเนาะแล้วมันก็อยากจะให้เขาเข้าใจและเห็นใจในสิ่งที่คุณเป็นบ้าง ความรู้สึก สิ่งที่เป็นหรือสิ่งที่เจออยู่ตรงเนี้ย มันคือพลังงาน พลังงานสิ่งที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้หรือช่วงตรงนี้ มันคือพลังงานหรือสิ่งที่ มุมอีกมุมหนึ่งที่บางทีเขาก็ไม่ได้รู้ว่าตัวเขาจริงๆแล้วหรือสิ่งที่มันเป็นแบบเนี้ย เขาควรที่จะปรับนะไม่ใช่ตัวคุณอะไรอย่างเงี้ยต่างคนต่างคุยกันน้อยลงเข้าใจกันน้อยลงหรือใน part ที่มันเป็นเหมือนแบบ คนสองคนน่ะ คนนี้มีทิฐิมากมีความเป็นอีโก้ธาตุไฟใจร้อนนิ่งคุณใช้ความนิ่งเยอะมากนะ เอาจริงๆคุณใช้ความนิ่งกับเขาเยอะมากเพราะคุณเข้าใจจริงๆคุณก็เข้าใจใน part ที่เป็นนั่นแหละค่ะ แต่มันมีความที่มันเป็นเหมือนระยะทางด้วยอะความรู้สึกความผูกพันสิ่งที่ซ่อนคือความเหงาของเขาล่ะค่ะ ความเหงาที่เขาอยากต้องการอยากให้คนเข้าใจเขาแต่เขาไม่เข้าใจ ในสิ่งที่เขาเป็นฉะนั้นมันจะมีใครช่วยเขาได้นอกจากตัวเขาเอง มันเป็นความเหงาความต้องการความโหยหา สิ่งที่อยู่ซ่อนเร้น เนี่ยทำเหมือนคนแบบไม่มีอะไรแล้วอะชีวิตอะไรแบบเนี้ย ฉะนั้นแน่นอนคุณไม่ได้เป็น part นี้อะคุณไม่ได้เป็นคนที่ เหงาเศร้าใจหรือ ตัวเองมีความทุกข์อะตัวเองก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า ตัวเองอยากจะ เครียดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ตัวเขาเองมันมีหลายอย่างอะ คือเขาต้องปรับหลายอย่างเพราะตัวเขามันเป็นคนที่คิดเยอะ คิดเยอะมีมุมมองไลฟ์สไตล์การ contact คนการเข้าหาหรือการเข้าถึงคนเนี่ย เขาต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรปรับ ด้วยนิสัยของเขาด้วย จริงๆเขาเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองมากนะคะ เอาแต่ใจคิดเยอะแล้วก็กลัวไปหมดเนี่ยคนเนี้ยกลัวทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นมีการวางแผนแต่มันถูก เขาปลูกฝังมาแบบนี้ด้วยแหละเขาเลยเป็นแบบนี้ต้องเข้าใจเขาใน part ที่เป็นเนาะเขาถูกปลูกฝังมาแบบนี้เขาเลยเป็นแบบนี้ฉะนั้นแน่นอนค่ะพอเขาเป็นแบบนี้แล้วทุกอย่างมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า มันไม่ได้มีความสุขเหมือนสิ่งที่เป็นอยู่ การที่เขาจะคบกับคุณอะคุณถามว่าคุณคือเลเวลและแสงสว่างให้เขากับเขาไหมใช่ คุณคือแสงสว่างที่จับต้องได้สำหรับเขาคุณคือสิ่งที่เขารู้สึกว่า เขาอยากที่จะ อยู่กับคุณหรืออยากที่จะดูแลกับคุณนั่นแหละค่ะ Star ก็คือความหวังของทางเรื่องความรักหรือการเดินทางของหัวใจเขาอะมันอยู่ที่คุณแต่ว่าตัวเขายังเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความกล้าหรือที่จะสามารถปกป้องใครได้ คุณเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณทางด้านความรักของเขา เพราะพลังงานบวกของคุณมากกว่าเขาเยอะมาก คุณไม่ได้ต้องการอะไรจากเขาหรอกค่ะ แค่ต้องการให้เขา active เรื่องความรักบ้าง ให้ดูคนอื่นบ้าง ถ้าจะรักกัน มันต้องทำยังไง ไม่ใช่จะเข้าใจเพียงแค่มุมมองของแค่ตัวเอง ถ้าไม่เปิดโลกกว้างทัศนคติก็แบบเนี้ย Death แบบนี้แหละ เอาใบ Death ไปนะคะ ฉะนั้นมันเป็น Death ไม่พอ มันก็จะมีแบบ Tower ประกบ Death ไปเลยค่ะ มันจะทำให้เลิกกันง่าย หรือมันจะทำให้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน คุณอยากพูดให้เขาฟังเยอะมาก แต่คุณก็พูดไปแล้วแหละ แต่เขาก็ยังทำไม่ได้ คุณให้โอกาสเขาหลายครั้ง ตอนนี้เขาใช้ความเข้าใจที่คุณคำพูดของคุณอะที่คุณพูดและคุณกรอกหูเขาอยู่ทุกวันอะเขาเข้าใจใน part นี้แล้ว บางทีเขาก็เข้าใจตัวเองมากเกินไปโดยที่เขาลืมไปว่าไอ้สิ่งที่เขากำลังทำอยู่ตรงเนี้ยเขาไม่เคยเข้าใจคนอื่นเลยนะ เขาจะให้แต่คนอื่นเข้าใจเขา มันก็ไม่ได้นะคะ มันก็ไม่ได้ แล้วก็คุณน่ะจริงๆแล้วคุณเป็นคนหยิบยื่นนะ หยิบยื่นถ้วยก็คือถ้วยแห่งความรักค่ะ ให้กับเขาอยู่ตลอด เขาไม่ได้เห็นคุณค่าของความรักของคุณ พอคุณเลือกที่จะนิ่งหรือคุณก็ไม่สนใจแหละตอนนี้เทศกาลใช่ไหม ฉันก็จะอยู่กับของฉันไป เขาก็เลยกลับรู้สึกเหงาเศร้า เหมือนแบกปัญหาไว้อยู่คนเดียว คุณไม่สนใจเขาจริงๆมันไม่ใช่ใน part นั้น มันเป็น part ที่มันเป็นเหมือนแบบตัวเขาอะไม่ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับความรักที่มันผ่านมามากกว่า วันนี้มันเป็นวันเข้าใจของตัวเขา แล้วเขาก็รู้ว่าสิ่งที่เขาซ่อนมาตลอด หรือสิ่งที่มันอยู่ภายในใจเขาอะมันเป็นแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ มันเป็นช่วงความทรงจำหรือสิ่งที่มันดีๆเกิดขึ้น และคุณรู้ไหมว่าไอ้สิ่งที่เหงาเศร้าสร้อยเนี่ยมันมีสิ่งที่มันสะท้อนเข้าหาเขาหรือมีสิ่งที่มันเติมเต็มเข้ามาได้ The Moon มันเป็นไพ่แห่งความหม่นหมองเนาะคนที่สดใสร่าเริงอ่ะคือคุณนะคะ ไม่ใช่เขา คุณนี่แบบว่าถึงจะมีเรื่องอะไรมากระทบคุณก็สามารถจัดสรรบริหารมันได้ แต่ตัวเขาตัวนี้มันเป็นเหมือนแบบเขากำลังเศร้าอ่ะ เขาต้องการกำลังใครกำลังใจจากใคร หรือแรงบันดาลใจให้ใครเข้าใจเขา ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พลังงานนี้มันเป็นพลังงานของความโชคดี เป็นพลังงานของความรู้สึก เป็นพลังงานของความเข้าใจ เป็นพลังงานของความโดดเด่นมาก ถึงแม้จะมีอะไรมากระทบใจคุณ คุณก็ตัดปัญหาตรงนั้นได้ คุณใช้วิธีในการจัดสรรบริหารด้วยอารมณ์ของคุณ ด้วยที่ไม่โกรธไม่พูดเหมือนกันกับเขา สิ่งที่ซ่อนภายในใจคุณสามารถ คุณกับเขาอะ จริงๆแล้วจากไพ่ยิปซีนี้คุณสามารถที่จะเคลียร์กับเขาได้ อย่าพูดเรื่องเก่าเรื่องเดิมค่ะ เพราะมันจะมีปัญหากันเกิดขึ้น วันนี้เป็นพลังงานภาพรวมของคุณและเขา มันเป็นความคิดถึงของเขาแหละที่เขาอยากจะพูด อยากจะอธิบายบางมุมให้คุณได้เข้าใจ ให้คุณได้รับทราบ หรือให้คุณได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วเขาอยากจะทำยังไง เขาเป็นยังไงบ้าง เขาไม่ได้ต้องการที่จะมีอะไรไม่ดีหรือสิ่งที่มันไม่ดีกับคุณหรอก จริงๆเขาอยากที่จะคุยกับคุณมากๆ อยากที่จะให้คุณเข้าใจเขา วันนี้เป็นพลังงานภาพรวมของคุณและเขานะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังสิ่งที่ซ่อนก็คือความทุกข์ของเขานะคะที่เขาทำตัวเอง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง7วันและ2ราศีวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วขอให้ทุกคนมีรอยยิ้มนะแล้วก็รับพลังงานบวกพลังงานดีๆนะคะ ขอขอบคุณมากๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศไหนก็ตามก็เข้ามาดูเนาะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ happy ค่ะ love you ค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน Good day <laughs> บ๊ายบายค่ะ